สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเปิดตู้ชายชลน้อยๆนะคะ นี่ตามคำเรียกร้องนะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้คือ550นะคะ550ดูค่ะ อันนี้คือกระถาง4 นิ้วต้นโตแล้วนะคะ นี่ต้นโตแล้วค่ะ นี่กระถาง4 นิ้วนะ นี่ กระถาง4 นิ้ว อันนี้550นะคะ เดี๋ยวอีกตู้หนึ่งนะคะ อีกตู้หนึ่งจะเล็กกว่านี้ โอจะขายอยู่ที่กระถางละ500นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้500เนาะค่ะ อันนี้ก็กระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้500ค่ะ500นะคะ500 บาท นี่ค่ะ500นะคะ นี่ ชอบแบบไหนบอกโอได้เลยค่ะ